สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้นะคะเนาะก็พามาชมผักในสวนนะคะไม่ใช่ในสวนนะคะในโรงเพาะชำนะคะ ทุกคนจ๋าหนิงมาทำงานในฟาร์มได้ประมาณสองอาทิตย์แล้วค่ะทุกคนดูตอนเช้าตื่นมาตาจะตูบนะคะ แบบว่าเมื่อยมากเลยค่ะ ทุกคนแต่ว่าก็มีความสุขนะคะ มันสนุกแบบมันเป็นงานแบบ ไม่ต้องเร่งรีบแต่ว่ามันต้องเหนื่อยนะคะ มันเมื่อยเอวมากเลยค่ะ เมื่อวานนี้ไปปลูกผักเนาะค่ะเนาะแล้ว <laughs> มันก็ปวดนะคะ มันก็เมื่อย แต่ว่ามันมีเพื่อนเยอะมันก็สนุกสนานดีเนาะค่ะเนาะ อืม นี่ค่ะทุกคนเห็นไหมผักด้านหลังนี้มันเขียวชอุ่มมากเลย อันนี้คือต้นกล้า ต้นอะไรก็ไม่รู้แล้วค่ะเนาะผักอะไรก็ไม่รู้ดอกค่ะ มีหน้าที่ปลูกกับปลูกไปแต่ว่าบ่ฮู้จักผักอีหยังดอก เดี๋ยวจะกลับกล้องให้ดูเดี๋ยวจะมันเขียวชอุ่มมากเลยค่ะอันนี้คือต้นกล้านะคะเนาะจะอยู่ในในโรงเพาะชำเนาะแล้วเขาก็จะเปิด ได้ยินเสียงไหมพี่น้อง มันจะได้ยินเสียงกากาบกากาบกาบเขาจะเปิดไล่นกนะคะเนาะ ตอนแรกหนิงมาหนิงก็ว่าเสียงนกอะไรมันร้องเสียงดังแท้พะนะ อันพอเงยหน้าขึ้นไป เห็นลำโพงอยู่จ้ะลำโพงลำโพงนะเห็นบอพี่น้องนะลำโพงเขาจะเปิดให้ จะเปิดให้พักฟังติก็บ่รู้นะคะเนาะหนิงว่าอาจจะเปิดไล่นกไล่อะไรอย่างเนี้ยมากกว่านะคะเนาะ เราอยู่ในนี่นะคะมันจะอุ่นเนาะมันจะร้อนเลยก็ว่าได้ค่ะทุกคนจ้ะแล้วมันจะทำให้ผักโตไวนะคะเนาะแล้วพอมันแข็งแรงเขาจะเอาไปปลูก เดี๋ยวนี้จะกลับกล้องให้ดูค่ะทุกคนมันเขียวมาก สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน วันนี้ก็เอาบรรยากาศผักมาให้ดูอีกแล้วค่ะทุกคนจ๋านี่นะคะ คือก้าผักนะคะเนาะเหมือนคะน้าเลยค่ะทุกคน อาจจะเป็นคะน้านะคะเนาะ นู่นยาวไปถึงนู่นเลยค่ะ วันนี้มีแดดนะคะ อากาศดีมากเลย เบี้ยผักยาวไปถึงนู่นเลยค่ะ วันนี้เราก็มาทำงานในฟาร์มเหมือนเดิมนะคะ ทุกคน เขาจะปลูกต้นละหลุมนะคะ ต้นต้นหนึ่ง ช่องหนึ่งช่องหนึ่งช่องหนึ่งแล้วเวลาเราไปปลูกดินเขาก็จะเกาะด้วยนะคะ นี่ยาวไปถึงนู่นเลยค่ะ มีแต่เบี้ยผักอันนี้อย่างเดียวเลย สบายดีกันไหมเนาะทุกคนจ๋า ขออภัยที่ตอบเม่นช้านะคะเด้อช่วงนี้กำลังติดอยู่ในสวนค่ะ ไม่ค่อยมีเวลาตอบเม่นเท่าไหร่ งามค่ะกำลังงามเลย พอเขาโตแล้วพวกเราก็จะเอาไปปลูกนะคะเนาะ ผักไอ้นู่นนะคะไอ้ฝั่งขาวๆทั้งนู่นน่ะเนาะ ไม่ถึงอาทิตย์นะคะโตเร็วขนาดนู่นเลยเขียวละ คือเขาอยู่ในโรงเพาะชำนะคะมันไม่หนาวเนาะ มันอุ่น มันจะงามๆเลยค่ะ ทุกคน ช่วงนี้จะอยู่แต่ในผัก อยู่ในสวน เจอแต่ผักค่ะช่วงนี้นะคะเนาะ ผักเขาก็ให้เราไปกินหัวหน้าใจดีใจดีค่ะ ประหยัดค่าผักได้หลายค่ะ ตัดกระหล่ำก็เอากระหล่ำไปกินตัดกระหล่ำดอกก็ได้กระหล่ำดอกไปกินเนาะค่ะเนาะ นี่ สวยงาม กว้างค่ะโรงเพาะชำเขากว้างมากเลยนะคะนู่นอีกฝั่งหนึ่ง เราไปไม่ถึงนู่นลำโพงพี่น้องลำโพงนี่ทั้งบุญ มันจะร้องอยู่นั่นแหละค่ะ กาบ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 เบี้ยผักอะไรก็ไม่รู้ค่ะทุกคนงามงาม พุ่นยาวไปหน่อย งามมากค่ะ หลุมละต้นเลยนี่พี่น้องหลุมละต้นหลุมละต้นนะ หลุมละต้นหลุมละต้นเวลาเราไปปลูกแล้วก็ดึง ดึงออกนะคะเนาะดินมันก็จะติดมา สวยงามค่ะ เอาเบี้ยผักมาให้ชมอีกแล้วค่ะทุกคนอันนี้ต้นอะไรไม่รู้นี่ เขาเพิ่งหยอดต้นเล็กๆ อันนี้ อันนี้อะไรอ่ะโอ้อันนี้ผักอันนั้น ผักกะหล่ำแบบเนื้อแน่นๆนะคะทุกคนต้นกล้าเขาเนาะนี่เนาะ เขียวชะอมเลยนี่ กะหล่ำแบบ ประเทศนอร์เวย์มันเนื้อแน่นมากมันไม่อร่อยเหมือน เหมือน summer corn เนาะ ไม่ได้เหมือนกะหล่ำบ้านเรา กะหล่ำที่นี่มันจะมีสองพันนะคะทุกคนพันหนึ่งคือเนื้อแน่นแข็งมากแล้วก็กับเนื้อไม่แน่นเหมือนที่ของไทยดูดูดูที่รดน้ำค่ะทุกคนนี่คือที่รดน้ำค่ะนะคะ มันจะเลื่อนไปก็เลื่อนมา อันสีแดงๆหนูสลัดแก้วหรือเปล่าสลัดอะไรก็ไม่รู้ สลัดเลยค่ะทุกคนหนูไม่อยู่ข้างในหนูหนิงถ่ายไม่ถึง อันนี้ก็สลัด สลัดสลัดมันมีหลายเนาะอันสลัดแบบสีแดงใช่ไหม สลัดสีเขียว แต่อันเนี้ย ดูดีๆเหมือนกวางตุ้งแต่ไม่ใช่นะคะทุกคน ดูงามงามค่ะเบี้ยผักเขา อันนี้ก็กำลังเกิดอีกนี่ เพาะไว้เยอะเลยค่ะ ช่วงหน้าร้อนนะคะน้องเขาจะปลูกผักกัน มีแต่เบี้ยผัก มีแต่เบี้ยผัก เบี้ยผักเต็มเลยค่ะ ทุกคน แล้วเขาจะเปิดเสียง เสียงเหมือนนกร้องอะค่ะ ทุกคน เสียงเหมือนนกหรือเป็ดร้องอะ กากกากนะคะ เขาจะเปิดไล่นกเนาะค่ะเนาะ นี่ก็หนึ่ง ผักคล้ายๆกัน กว้างพี่น้อง กว้างกว้าง นี่ ฝั่งหนึ่ง แบบเดียวกันค่ะ ปลูกเยอะเลยแบบเดียวกัน